สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะวันนี้จะมาทำคลิป Beauty Blogger คลิปแรกของเรานะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย อันดับแรกเราต้องใช้โทนเนอร์นะคะในการเช็ดไปก่อน เราก็เช็ดไปเลยถูๆเช็ดไปถูไปเลยเช็ดไปถูเอาถูใส่ถูหัวถูทั้งล่างถูทั้งเทิงถูไปอีกถูไปอีกเอาถูคอถูคอถูไปอีกถูไปอีก ถูอีกแล้ว โอ้ยปานไหนกันยังบ่ทันแล้วอยู่เสียดอีก เอ้าเสียดอีกแล้วเสียดอีกแล้วโอ้ย ขั้นตอนต่อไปเราจะลงมอยเจอไรเซอร์ของเคลียมแล้วนะคะเราก็ทาลงไปเลย เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็ตามด้วยวิตามินซีของ กาวิสนะคะลงไปเลย ไม่รู้ว่าอ่านยี่ห้อถึงไหมนะคะ แต่ว่าก็ใช้ไปถึก ทาไปลูบไปให้มันทั่ว เบ้าตาขุมตาทาให้มันครบนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทาเป็นกันแดดของเคลียร์โนตเหมือนเดิมนะคะ มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ สี่สิบเก้า บาทนี่แหละทุกคนทาลงไปเลยนะคะ มีน้อยใช้น้อยมีเยอะใช้เยอะนะคะ ยิ่งทาเยอะยิ่งกันแดดได้ดีนะคะ ทาลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะลงรองพื้นนะคะ เอาอยู่ใส่นอกบัดนี้ฮะปอปออยู่ใส่น้อยรองพื้นบัดนี้ฮะเอาโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองไปได้มาอีกแล้วค่ะรองพื้นนี้ได้มาจากเซเว่นเหมือนกันนะคะ นี่พอจะมาลองใช้ดูเอาเปิดบ่ได้มันนี้เอาเขี้ยวกัดนะคะเขี้ยวขบแล้วก็หมุนหมุนไปเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้มันจะเปิดได้ไหมนะคะ สุดท้ายแล้วก็ใช้เขี้ยวขบนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามือเปิดไม่ได้นะคะ ก็งงกับการเปิดเหมือนกันนะคะเราก็แต้มไปเลยนะคะ นี่ว้ายรองพื้นมันสีทาบาทวันนี้เราได้รองพื้นเบอร์สองมานะคะ อาจจะ ขาวกว่าหน้านิดนึงแต่ว่าเออได้อยู่แหละทุกคนดูสิโอ้ขุมตา เราก็ต้วยแล้วก็ปาดไปเลยนะคะก็เขี่ยไปเลยวันนี้เราไม่มี ฟองน้ำหรือว่าแป้งนะคะเราก็มีแต่มือห้านิ้วของเรานี่แหละนะคะเราก็เกลี่ยไปเลยค่ะ เกลี่ยยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าหนังหน้าเราค่อนข้างที่จะด้านนะคะมันก็เลยแบบเกลี่ยยากนิดหนึ่งนะคะเกลี่ยไปผุดคุ้มตรงคุ้มตาเขี่ยไปให้หมดปุ๊บโอ้ยหิวข้อท่าหนาต้องท่าข้อนะคะ ทาไปเลยโอ้ยกองการลบรูปอยู่ตรงคอแล้วก็ต้องลูบมันนะคะ ลูบมันให้มันทั่วนะคะ ให้มันเนียนเข้าไปกับผิวเราจะได้กริบๆนะคะ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมา ทาแป้งนะคะ แป้งวันนี้เราใช้เป็นของ Q Paste นะคะ Q Paste ของเราตัวเดิมเลยนะคะ เราก็ทาเข้าไปค่ะนะคะ อ่ะทุกคนก็ปัดปัดไปวนไปนะคะ ทั้งจุ่มดังทั้งสันดังนะคะ เราก็ ปาดไปเลยนะคะ ก็ เขี่ยไปเลยนะคะ ดูสิคะโอ้โหคออะไรเราก็อย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวมันจะหน้าขาวคอแล่นะคะ เราก็ทาไปเอาได้ไหมช่วงบึ้งนะคะพี่น้องมันเป็นขาบบอโอเคไม่เป็นขาบไม่เป็นไรเราก็ข้ามขั้นตอนต่อไปเลยนะคะลูบจักหน่อยแป้งติดคิ้วนะคะ อ่าขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะมาทำการทาอายแชโดว์นะคะทุกคนนะคะยี่ห้ออย่างนะคะชื่อบ่ได้ <laughs> เพราะว่ามันนานแล้วนะคะยี่ห้อมันค่อนข้างที่จะลอกนะคะวันนี้เราอยากได้เป็นแบบโทนชมพูนิดหนึ่งแบบพีชๆนิดหนึ่งนะคะทาไปเลยค่ะอันนี้ไม่ใช่ถูกผัวตีขุมตานะคะทุกคนไม่ใช่ถูกผัวตีนะมันเป็นสีมันก็จะออกแบบนี้หน่อยนะคะแต่ถ้าถ้าเขียนร้ายมันก็จะชื่อจะมันถือผัวตบนี่แหละทุกคนแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ไม่ได้ถือผัวตบนะทุกคนท้ายเสียชโดนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอ้ยขุมตามันก็จะเละๆนิดนึงนะคะผมแล้วก็หาทา glitter ตรงกลางตานะคะให้มันแบบเลี่ยมมากๆเวลาแบบถูกไฟหรือว่าถูกแสงแดดนะคะมันก็จะเลี่ยมมากๆเหมือนตาแมวโพงนะคะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ทำอะไรเอ่ยต่อไปอ้าว ถ่ายเองลืมเอง <laughs> ถ่ายเองแล้วก็ลืมเองนะคะโอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ palette ตาของ โอ ดี บี โอ นะคะมาลากทำกันเป็นอ่า dolly eye นะคะแล้วรุ่นนี้น่าจะไม่อายเลยนะน่าจะแบบแสดงบอกนิดนึงนะคะ <laughs> อ่าต่อไปนะคะอีกข้างหนึ่งค่ะเราต้องทำให้มันถ่อกันนะเดี๋ยวมันจะเหมือนแบบอ่า เขาเรียกว่าขาไม่งอดนะคะมันโผล่ออกมานิดนึงนะคะยาวจากหางตานิดนึงนะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะมันแบบแต่งหน้าแบบสมัยใหม่เนาะให้มันทันสมัยมันก็จะมีแบบ dolly อง dolly eye นะคะก็จะให้มันแบบอืม เป็นแบบมีแบบหน้าเด็กลงนะคะเราก็จะมาทาต่อด้วย อายไลเนอร์นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะบิงหางด้วยอายแชโดว์สีเข้มๆก่อนนะคะสีน้ำตาลนะคะเพื่อที่จะให้มันไม่โดดจนเกินไปนะคะ อ่ะต่อไปเราก็จะทานะคะของน้องฉัตรนะคะให้มันตาเหลี่ยมมากๆนะคะเวลามันถึงไฟทั้งตาล่างทั้งตาบนนะคะมันก็จะแบบเลี่ยมมากๆเลยเวลามันโดนแสงกระทบนะคะเห็นแล้วพี่น้องคทาไปนะคะเอาถั่วกันไหมดูนังดูก่อนซิว่าเออผ่านไหมนี่ก็มือเกียร์นิดนึงนะคะเพื่อที่จะมันกองโลกๆตรงหน่วยตานะคะต่อไปเราก็จะมาทาอายไลเนอร์นะคะทุกคนยี่ห้ออะไรอ่านไม่ออกนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบยี่ห้ออะไรไม่รู้ตาเขๆติดกันสองอันนะคะกับข้างข้างด้ามมันนะคะทุกคนแล้วก็ทาไปนะคะโอเคได้ไหมอันนี้เราจะทาแค่หางนะคะเราจะไม่ทาหัวนะคะแล้วก็เราจะเอามาแต้มตรงหิมตานิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ตาเรามันดูโตเพราะว่าปกติเราเป็นคนตาตีบนะคะอ่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะหนีบขนตาค่ะนะคะหนีบหมอยตานะคะหนีบขึ้นไปเลยค่ะหนีบขึ้นไปนะคะหนีบเสร็จแล้วให้มันงอนนะคะงอนเหมือนนั้นดาบไม่งอดนะทุกคนนะคะแล้วเราก็จะทาด้วยไอรอนเอ้ยมาคาร่านะคะโอ้ยมาคาร่านะคะสีเขียวค่ะปัดขึ้นไปเลยให้มันงอนหลงงองนะคะให้มันงอนไปเลยมันดักไม่งอดที่มันกำลังจะตอดเรานั่นแหละค่ะนะคะปัดทั้งตาบนแล้วก็ตาล่างนะคะ <laughs> ปัดไปเลยทุกคนปัดไปนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาเอาอายไลเนอร์นะคะ มาเติมขนตาปลอมนะคะ เพราะว่าขนตาล่างเราดึงเล่นแล้วมันก็หลุดออกไปมันก็เลยบางนะคะแล้วก็เติมนิดนึงนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ การแต่งหน้ามันก็จะยากนิดนึงวันนี้เราใช้วันนี้เราใช้มาคาร่าคิ้วของเคที่ดอนนะคะแล้วก็ปัดไปเลยค่ะ ให้มันคิ้วตื่นคิ้วอุยนะคะ ปัดปัดไปเรื่อยๆนะคะ เทคนิคนี้แล้วแต่คนถนัดนะคะผู้ลางคนอาจจะถนัดเขียนไปก่อนผู้ลางคนอาจจะถนัดปัดไปก่อนนะคะ แต่ว่าเบียร์เองถนัดที่จะปัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเขียนคิ้วนะคะ เขียนทีหลังนะคะเบื้องพี่น้องเอ้ยสวดเขียนคิ้วก็จะเป็นคือเจ้าของ <laughs> เขียนกับพี่น้องนะคะ เขียนหางมันนะคะบ่ให้บ่ให้มันขาดช่วงขาดตอนนะทุกคนนะคะ เขียนเลยนะคะ แล้วแต่ทรงคิ้วที่ทุกคนถนัดนะคะ แต่ว่าน้องเบียร์เองก็จะถนัดทรงนี้นะคะแหลมซิกนิกแบบนี้แหละทุกคนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องมันก็จะคือแบบ อันคมนะคะ คือหางหมาจักหน่อยนะคะ พี่น้องนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มนะคะ พี่น้องเพราะว่าเฮาอันยี่ห้อบ่ออกเพราะว่า เอฟ ซี ซื้อมาให้นะคะ <laughs> ยี่ห้อนี่ก็อ่านบ่ออกได้พี่น้องโอ้ยจะแม่นเด้อปะน่ะก็อยากเป็น beauty blogger ผู้ได้พี่น้องแต่ว่าอ่านยี่ห้อบางยี่ห้อก็อ่านบ่ออกนะคะ <laughs> เอาปัดไปนะคะ จูมดังสั้นดังนะคะ แล้วก็ปัดไปเลยให้มันแดดไปเลยทุกคนนะคะ มันก็จะเป็นแบบสีชมพู โอรสนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราแต่งไปเลยค่ะทุกคนนะคะ แต่งไปเรื่อยๆ แต่งไปเลยเดี๋ยวมันก็ drop เดี๋ยวมันก็อ่อนเองนะคะเดี๋ยวมันก็สวย แสงมันนี่อาจจะบ่ได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตามมีตามเกิดนะคะ ถือว่าคลิปแรกของเฮาค่ะ beauty blogger นะคะบ่รู้ว่าจะได้หรือบ่ได้อาจจะเป็นแนวทางสำหรับสาวๆที่อยากแต่งหน้านะคะ ก็ดูเป็นเทคนิคได้นะคะ แรกๆอาจจะดูแดงนิดนึงนะคะ ทุกคนนะคะ มันก็ไม่ได้แดงมากนะแต่ว่า ในกล้องอะมาอาจจะแดงนิดหนึ่งนะคะเอาต่อไปนะคะ เราก็จะมาทาลิปสติกนะคะทุกคนของ L'Oreal นะคะทุกคนนะคะ เบอร์สองสี่ห้านะคะพี่น้องเนี่ยก็ทาไปเลยนะคะ มันก็จะออกเป็นแดงเชอรี่นิดนึงอมชมพูอมแดงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราชอบสไตล์ประมาณนี้และต่อวันนะคะทุกคนสำหรับลุคที่ได้วันนี้นะคะก็จะออกแบบ สีชมพูโอรสนิดนึงนะคะนี่ค่ะห้ามกัดแต่งไปนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ถ้าไม่สวยเราก็ต้องพยายามนะคะพี่น้องนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะคะ ถือว่าทุกคนรู้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะแล้วก็วันนี้เป็นผากเสียงแบบตลกตลกนิดนึงนะคะ พี่น้องนะคะเพื่อให้ทุกคนแบบมีหยังเบิงที่มันแบบหลายกูคลิปเลียวนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับคุณและสวัสดีฮะ